ซึ่งได้นะคะ
สวัสดีครับ วันนี้พามาดูน้องนำโชคนะครับ น้องนำโชคเป็นกบ Horn Frog นะครับ น้องนำโชคไม่กินอาหารมาเกือบ2 อาทิตย์แล้วนะครับ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ แต่ก็ไม่ผอมนะฮะยังอ้วน บวมตัวบวมแบบนี้เลยนะครับ โอ้เป็นไรเนาะนอนทั้งวันนะครับ ไม่กระดุกกระดิกนอนนิ่ง ไม่ทำอะไรเลยทำไมเป็นกบขี้เกียจเหรอ นำโชคเป็นกบขี้เกียจเหรอครับ นิ่งตอนแรกนึกว่าตายไปแล้ว <laughs> นิ่งจริงๆเลย ดูดิโอ้อ้วนจังจำม่ำเลย เขาบอกว่ากบ Horn Frog ครับ อดอาหารได้ถึงเป็น2 เดือนเลยนะครับ รอดูนะครับ นี่ก็2 อาทิตย์แล้วไม่กิน ก็เป็นห่วงกลัวว่าจะ เป็นอะไรซะก่อน ปล่อยนางให้นางพักผ่อนเนาะ